อะไรนะพี่เหลา อะไรพี่เหลา ไม่เมื่อกี้พูดอะไรกับจานโอ
ไอ้ทงมันพูดคนเดียว
พี่เหลาว่าไง
อยู่คนเดียว
เขามาบอกให้จานโอไปดูบ่ <laughs> มาตามลูกพี่แล้วครับ
ถ้าเกิดผมขึ้นบ้านผมกินมาแล้ว
พี่ไปกับผมอ่ะไม่ต้องกลัว
นั่งก็ได้ เมียต้องดึงไว้ครับ ฝั่งนู้นนะครับโอ้โห ดูสิครับ
นั่นถอยมาแล้วอันนี้อยู่ไอ้ชูคนเดียวยังกินได้
บ้านอยู่ไกล
อย่างคือตบมือนี่ ตบมืออย่างกันทั้งนี่
คนเราก็ต่างซื้อเห็นเมียเราซื้อว่า
ผู้ใดตั้งซื้อให้
เราต่างซื้อเมียเราซื้อทองเนี่ย แล้วคุณครูเอ๋เลยบอกว่า ซื้อทองเด็กกี้ แต่ค่ะซื้ออะไรแต่งเนี่ย ห่างแล้วก็ได้ทีมเขาก็เลยติดใจ
อ๋อก็เลยท้ากันตบมือ โอ้ปัดใด
ก็ต้องไปตัว เอามือผูกใส่กันเลยแม่
บ้านใหม่ก็ให้รวยเป็นล้านเป็นล้าน2,000 ล้าน 3,000 ล้าน รวยเหมือนกันเลย
ตอนนี้เป็นล้านตรงไหน ที่บ้าน
ฟังออกบ่นะเสียนะ
กินข้าวโพด
มือตึ๊บ
จัดเลย
ฟังเอาแต่วุ้นอย่างเดียวแหละ
โอ้เงียบแล้วครับฝั่งนี้ เงียบแล้วไหมเฮ็ดจังไหนวะ
ฟังเอาแต่ผมไปบ่
เฮ็ดจังไหนคือเงียบแล้วบัดนี้
มาเด้อรับประทาน บายเพื่อเบียร์
จานโย เคยถือเจแล้วตบจังเทียบ่
เอ้ยมีแต่ผมอ่ะ
อ๋อไม่ได้เจ้าตบ อีดีติเจ อ๋อ
ผมตบไงต้อง
ดีแล้วดีแล้ว ขยับโต๊ะครับขยับโต๊ะ
เคยตอบคนใส่เกียร์กับเซิร์ช
เออคือจะหรือจะซอยไอ้ชาวบ้านหรือคนซอย
มาเนี่ยรู้หรอ ผมผ่านมาแบบโดยไม่รู้ตัว เอาจริง
อะไร
แล้ว พี่ไปดูอ่ะช่องผมอ่ะมีคนติดตาม
รู้ให้ตีทำให้ตีมันทำเป็น
ไม่ช่วงนี้
ทำอะไร
ไม่
เช้าให้ตีทำดูดิพี่คงเอ้ยพี่งงทำไมเปิดไปมันไม่เจออะไรเลยวะ
เนาะ
นี่ชูไม่ได้ตั้งคำอธิบายเนาะเนี่ย
นั่นแหละ ไม่ได้ตั้งเพราะผมผ่านอย่างเดียวเลย
แล้วแต่มันตั้งไม่ตั้งก็ได้
มันไม่เกี่ยวกันหรอกพี่ มันอยู่ที่
จารย์ชู เดี๋ยวถามหน่อยไปเจอเจ๊ที่ไหนเนี่ยเจอเจ๊ครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ย เจ๊ผมตบไงท้องตบ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้ถามแบบนั้น
น้องเลย
<laughs> ผมถามว่า
เฮ้ย
ตอนที่พบรักกันนะ
ขอผมรักเชิญที่
พบรักกันครั้งแรกนะ
ไปเที่ยวพี่ไปเที่ยวที่
ไปเที่ยวที่ไหนนี่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์อ๋อ
พบรักกัน
แล้วเขามายังไงถึงได้มาเจอกัน
ก็มางี้แหละผมก็ไปแซวเขาอะไรติดต่อเขา
เขาทำงานอยู่บ่
เขาทำงานแบบเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟอะไร
อ๋อ จารย์ชูไปเที่ยว
ผมไปเที่ยว
เขาเป็น คนชงเหล้าให้อ๋อ
ว่า ผมไม่ชอบผมตบทิ้ง
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมยัง โอ้จารย์ชูสายโหดจริงๆเลยครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ย
นะครับ
ปีนี้เนี่ยกี่ปีแล้วนี่
ก็รักกัน2 ปี
2 ปีแล้ว
รักกันเหมือนเดิม
รักกันดีไม่เคยลงไม้ลงมือกัน
ไม่เคยมีอะไร
มี
ชอบ
แต่
ก็ผมก็ชอบทางนี้เนาะ
หยอก มีแต่พูดหยอกล้อกันธรรมดาใช่ไหม
เฮ้ยรู้เส้น ต้องมองผมหรอก
ฮะ
นั่น ผมชอบคนสนุกพี่ผมตลกเนาะ
อืม ก็คือไปด้วยกันได้อย่างนี้ ดีดีแล้วครับดีแล้ว
ก็มีก็ดี เหมือนพี่มาหาผมก็ดีใจนะ
อืม ไม่ตั้งแต่ผมเห็นนั่งอยู่ใกล้ๆกันเฮฮาตลอดนะก่อนที่จะ
ก็สนุกสนานพี่
ถ่ายตั้งแต่คลิปแรกๆมาเนี่ย
ผมมันยังถามเลยว่าพี่ไปไหนผมไม่เคยเห็นหน้าเลย
<laughs> ช่วงหลังๆตั้งแต่งานสี่เลนไม่ค่อยได้ไป
ผมก็อยากให้ไป
ซีเรียส
ตั้งแต่งานสี่เลนจบนะไม่ค่อยได้ไปฝั่งนู้นเท่าไหร่
แต่สนุกนะผมก็อยากให้พี่ไป
อืม
หา มัน ก็ยังไงเนาะก็ไม่ได้เห็นนานครับ พี่ไม่ไปหาก็มันก็เหมือนเหงาอะเนาะ
<laughs>
จริง
เจอแต่ใคร
เจอแต่ ไอ้คนอยู่บ้านกดอะ
ไอ้อะไรนะ
เย่
ไอ้แซม
ไอ้แซมซิ่ง
แซมเว่งเหรอ
แล้วตะตุ้งเลยตะตุ้งเลย แต่ไม่ได้เจอแบบคนแบบกันเองอะไรเงี้ยนะ
เออ
เคยเจอพี่ไหม
พี่เจอตลอด
ไม่เคยเจอไปนู่นไหม
ไม่ยัง
ไม่เคยไปเนาะ
เดี๋ยวจะต้องเคยอยู่แล้วต่อไปนี้
แต่เป็นผมอะผมเนี่ยชอบแบบสนุกสนานเนาะผมชอบสนุกสนาน
มีคนชอบเครียดไหม
ถ้าเครียดเนี่ยผมด่าหมดเลย
โอ้โห
เครียด เครียด อย่างเงี้ย
ตอนนี้เจ๊ไม่รู้เดินไปไหนนะครับ
นี่เท่าแก่ผม เท่าแก่เก่าผม
เสียวุฒิเสียวุฒิ
ไม่
เฮ้ยหยิบแก้วผิดไปเลยเฮ้ย
ฮะ
พ่อสมี
อ๋อนี่บอก
เท่าแก่ผมเก่าผม
อ๋อพ่อเสียมี
ผม
มาแล้วมาแล้ว
ตั้งนาน
เจ๊มาแล้วเจ๊มาแล้ว เดี๋ยว เอาเชิญนั่งเจ๊เชิญนั่ง
เก่าจนเก่าเลย เก่าจนเก่าเลยนะ เก่าจน แกผมงอกเลย
เจ๊มาแล้วเจ๊มาแล้ว เอาเชิญนั่งครับเจ๊ ฮะ เมื่อกี้ผม
ไอ้เคสิเจ๊
ใจเย็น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 
ไอ้เคสิเจ๊
เมื่อกี้ผมถามจารย์ชูว่า ไปพบรักกันที่ไหนจารย์ชูบอกจะตกไปคว่ำเลยโอ้ไปคนละคำถามเลยทีนี้ นั่น
ไม่ต้องคุยกับ คนเมาหรอก
บอก
ไม่รู้เรื่องตอนนี้ ตอนอยู่ข้างนอกนะเฮฮาข้างใน
เงียบยังไง
มีอะไรเกิดขึ้น
ข้างในนี่ข้างในไหนนี่
ก็เขาไม่เห็นเฮีย
เจ๊
เดินสวัสดีนะ
เป็นไง
ไป
โอ้ย
ทุบไปนอนเลยด้วย ตีหมุน นั่นเนี่ย
เจ๊เดินไปทักทายพ่อเสียเมียชื่ออะไรนะพี่ชู ฮะ เสียสอ สอสอ นี่ครับครอบครัวน่ารัก
นี่แกเผาเก่าผม มีกำบันแล้ว ผมอยู่ตั้งนานเลยอยู่แกมา
กี่ปีอยู่กี่ปี
อยู่ ลากยาวเลยผมอ่ะผมไม่เคยเปลี่ยนพระแก
อ๋อ จนกระทั่งมาอยู่โทหนึ่งนี่
ครับพี่ติ้น
คนทหารไม่มีสิทธิ์
อยู่กับคนหนึ่งก็ลังเลลังเล ติดใจ
ผมอยู่นาน
อยู่จนเท่าแก่เจ๊งเลยว่าเจ้าเท่าแก่รุ่งเรือง
รวยเลย
เอารวยเนาะ
เจ๊งนิดนึง
เจ๊งนิดนึง แซวเท่าแก่อีกแล้ว
ผมพูดจริงผมอยู่กับแกมานาน
แล้ว มีลูกด้วยกันในอย่างเจ๊
ยังค่ะ
ยังไม่ผลิตเลยพี่
เมื่อไหร่จะผลิตเนี่ย
ผลิตไม่ได้
เป็นอย่าง
เพราะว่าเขาไม่
หัวเชื่อไม่ดี
เขาไม่แข็งแรง
หัวเชื่อมันไม่ดีอะพี่
หัวเชื้อของใคร อาจารย์ชู หัวเชื้อของใคร
มันผลิตไม่ได้หรอกพี่ มันไอ้นั่นแล้วมันเสื่อม
โควิด
โอ้มันเสื่อม
นิดหน่อย นี่ตะแกเก่าผมเลย
ครับสองรอบแล้ว
เก่าแค่ไหน
สองรอบเป็นรอบที่สามแล้ว
กี่รอบแล้ว
รอบที่สามเจ๊บอกรอบที่สามแล้ว
เป็นรอบที่สามแล้ว
ผมอยู่กับแกมาหลายปีแล้วหนู
เออ
หลายโดนเลย
ไม่หลายรอบก็คือหลายปีอีกรอบหนึ่งมันก็จะเป็น20 ปีแล้ว
อ่า อืม
น้องพี่อ่ะทำไมไม่เรียก
เสียวุฒิอดไม่ได้นะครับ มา
เราอ่ะไม่รู้มันเงียบอยู่นู่น
พี่ถ่ายคลิปผมอีกแล้ว สว่างหอยนี่
อ่ะป้อมแปมไปอยู่ตรงนู้นทำไม เนาะ ทำไมต้องหันกล้องมาแต่ทางนี้
เจ๊จะขยับมาเจ๊ขยับเข้าไปใกล้ๆดิเจ๊
ไม่
พี่สัมภาษณ์ผมอีกแล้ว
สภาพพี่ชูคนเดียวเด้อ เดี๋ยวก็จะว่าหลอนเอาภาษาลาวให้ฟัง
เอาเจ๊เป็นคนอยู่ไสเกาะ
คน
เป็นต่างถิ่น
ตาเห็น
ตั้งทินนี่ ตั้งทินไสเนี่ย อ๋อประเทศเพื่อนบ้านเลย
วันนี้ ไม่แน่ใจ
การชูเรา
ผมไม่รัก
เจ้า
ผมไม่รัก
ขอยประทัดจะถามอย่างอยู่
ร้อนตัว
อินเตอร์ครับได้เมียอยู่เมืองนอก
เออ
ผมนี่ สมัยเยอะ
เอาเดี๋ยวเรามาฟังของฝั่งของดินด่วนสัมภาษณ์บ้างนะครับ
สไลด์ไม่โยก
ได้เมียอยู่ประเทศเกาหลี เกาหลีว่ะ
ไม่ใช่เกาหลี
เกาเหลา
นี่เถ้าแก่ผมแล้วนี่
เกาเหลา
เดี๋ยวหยัง บอกค่อยๆยิบให้
โซดาพี่
โซดาหมดอยู่นี่หมด
โซดาผมมี โซดาหมด
มางานขึ้นบ้าน
หมดแล้วพี่
เดี๋ยวไปหาขอมาให้เดี๋ยวไปหาขอมาให้
คนดัง
เดี๋ยวไปขอโซดามาก่อนครับเดี๋ยวมาเจอกัน
ผมทำไม่ได้หรอกลูกสาวผมทำได้แต่ลูกชาย
โอ้ทำได้ลูกชาย
มีคนหนึ่งแล้วลูกสาว
ลูกสาวมีคนหนึ่งแล้ว ลูกสาวเจ๊ใช่ไหม
จ้ะ
นู่นไงลูกสาวนั่ง
มีคนหนึ่งแล้วมันไม่อยากถึงแม้มันไม่เอาอ่ะ มันมีแล้ว
อ๋ออยากได้ลูกชายบอกเจ๊อยากได้ลูกชาย
พี่ เอา 00
ก็อยากได้ผู้ชายแหละแต่มันที่บ้านไม่มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิง
ที่บ้านเจ๊นะ
แต่ผู้หญิงสามพี่น้องผู้หญิงหมด
สวยเหมือนเจ๊ทุกคนเลยบอก
ไอ้ยัยไอ้เขา
สวยกว่าเลยเนาะ
สวยกว่า
ใจใหญ่บ้าง
อ้าวใจ เป็นไงเสียตั้มสนใจสักคนไหม
ยังก่อน
อยากจะเป็น น้องเขยเจ๊หรือเปล่า
เดี๋ยว พอสอออกรถมาผมก็ต้องแยกอีก ผมก็จะขับรถให้พอสอคืน
แยกร่าง
ผมอยู่กับแกมานาน
เขาจะดึงตัวกลับแล้วเหรอ
จะดึงแล้วพี่ อยู่ไม่ได้นานหรอก ผมไป
ไม่ถอนอ่ะ
ก็ผมอยากอยู่เนาะ
ไอ้เล้า
ดึงยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ว่าผมอยากอยู่ตรงไหนนะก็ผมรักตรงไหนผมก็อยู่ แกเป็นคน เอาผมมาขับเนาะตอนนั้น ผม
ที่ชวนไป
โอ้เนี่ยบริการขยับรถฟรีใช่ไหมเนี่ย <laughs> บริการขยับรถฟรี ไปหาโซดาแล้วโซดาหมดไม่มีเลย
โซดาไปซื้อพี่
โอ้ยตายตั้งผูกแขน
เฮ้ยตังนี่
พี่เอแล้ว
เสียนี่หว่า
แขนให้พี่เอแล้ว
เมียชูชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะนัท
อ้าว
โอ้ยเลิก
เฮ้ย
เลย
เลิกครบเลยมาตัดมา
ไม่เคยได้ยินคนชื่อนัท
เออ
ชื่อเมียยังจำไม่ได้
ชื่อเมียตัวเองยังจำไม่ได้พี่เอ้ยแล้ว
นัดมันเมียท้อง
เออ
คนละนัดแล้ว
ชื่อเมียตัวเองจำไม่ได้ดูที่บอก
แซงวาแซง
ไม่
เลิกครบเจ๊บอกเลิกครบเลย
ไม่รู้จักกันแล้วเรา
แซงวา
ไม่
เฮ้ยดาชิโรบิน
เอาขอโทษกันขอโทษกันทำไงขอโทษกัน
โทษก่อน
แก้ว
ไม่เดี๋ยว
เร็ว
เออเออ
ระเบิดเตะ
คนชื่อนัทดูดิโอ้พูดออกมาได้ไงคนเมียคนชื่อนัท
นัดไหนยังไม่รู้จัก อ้างเฉยๆ
เออ
โทษตั้มเองรู้อะไรไหมนี่
ดูพี่มันเส้นหัวเราะเฮ้ย
เองรู้อะไรบ้างไหมนี่ เอ้า อยู่
เอาสรุปชื่ออะไรเดี๋ยว
ไม่รู้จักหนูไม่รู้จัก
เอาให้พี่ชูพูดใหม่เอาชื่ออะไรเนี่ยเอา
ชื่อแพร
เออ
ไม่มันไม่ใช่แบบนี้เมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนี้
เมื่อกี้เขาแกล้งเจ๊เฉยๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
รู้แล้ว ไม่คุณสุนัทนี่ใคร สงสัยอยู่
ผมจะได้ใคร
นี่เขายังยิ้มออกนะชู
เย็นนี้นอนนอกบ้านแล้ว
เขายังยิ้มออกเลย
พี่เนาะ พี่ก็รู้อยู่กับใจเนาะพี่เนาะ
เสียลอตเตอรี่มาแล้วเสีย
มี
ไม่มีตังค์ครับ
มี20ไหม
มี20ไหม
สองตัวเอาไอ้02อ่ะพี่
อ้าว
02
หนูซื้อหวยวันรอบแรกที่ผ่าน
โอ้โมเลยนี่
ไม่เอา2ตัวเอา050มันด่าจนไม่รู้จะด่ายังไง
บอกอ๋อแล้วมันออกจริง ๆด้วย
ออกก็ฝันเหมือนกันอ่ะ ฝันว่าเขาเอาตังค์ให้500
อืม
แม่นอะไร
ไม่
ดึงอะไรนะ
คือดึงแห้งแต่ขาดซะเนาะ
เดินไปจ่ายค่าหัวจน
จ่ายเองเด้อ
ยังมาถึงบ้านเลย
อันนี้เก็บไว้เลย
เก็บไว้
วัดรำเปื้อนเลย เข้าไป
บอกว่าเอา02 20ไม่เอา 02 มันไม่ใช่นี่มัน
กันนี่ ศูนย์สอง
เออ
02
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคอยว่าคอย
เออ
อันจะปรอเลย
จากันใจเย็นใจเย็น
02นี่
บอกให้เอา 20
เอ้ย 29สินะ29ตัวเอ้ยแต่อะไรนะ 92ตัว
เอา ตามมา
29
02
เดี๋ยวจะเอา20
กด
เจ๊แพรวจะเอา 20จานชูจะเอา02ก็แบ่งกันคนละใบ
เร็ว เอา
นี่ให้ลูกเก็บไว้นี่
ลูกสาวเก็บไว้
สาธุ
สาธุก่อนสาธุก่อน
ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ
บ่รวยใช้มอไซค์
ถูกรางวัลที่หนึ่งต่อไปจะซื้อรถแมคโครให้ผัว
เออ
ยาย ยายเริ่มไม่กินนะ
ยายถอนผมด้วยดิ
เอามามีแบงค์น้อย
ถ้ายายเอาไปถอนให้ผมคืนนึง ผมจะเรียก
วัน
เขายังไม่เป็นยายที
นี่บ้านกวางเลย
นี้คู่นี้ก็ถือว่าเป็นสีสันของงานนี้นะครับ ขึ้นบ้านใหม่เสียวุฒิแล้วก็เสียตินเนี่ย
ตกใจบอก
ไม่มีใครกินเลย
มัน ก็กินเหล้าแล้วไปกินของหวานเนาะเขาจะกินงาน
ลูกน้องบอกลูกพี่
โย
หมดเหล้าหมดลูกพี่
ไหนธง
เราเว้ย โอ
ไหนธงอยู่ไหน้
ย
ไหนธงธงไหนธงอ่ะ
เออ
เหล้า
นี่เนาะ
20 ไม่มีอ่ะ
หนึ่งสอง
เอา02
ไหนธงอยู่ไหน เราไอ้ธงอยู่ไหน ไอ้ธงอ่ะ นอกเรา
เรียบร้อยแล้ว
หลับแล้ว
หลับแล้ว นี่มาเอาอะไรมาเอาอีกวะ หมดแล้วบอก
เป็นลางเนี่ย
ลงกิโลบานตัวบานขึ้น
จานชูเจ๊แพรวนะครับวันนี้
เออตัวบานเตรียมเลยเนี่ยดอก
ไม่ใช่เจ๊ค่ะ
คลิปนี้เต็มๆเลยสองคนนี้
ไม่ใช่เจ๊ค่ะ
แปลเป็นคนจังหวัดอะไรนะ
เทลเป็นคน ลาวค่ะ
เสียมเรียบเหรอ
คนลาว
นั่นแหละจังหวัดอะไร
หนู
อยู่เวียงจันทน์
เวียงจันทน์
บ้าน
ลาวเวียงจันทร์ บ้านนี้ยังบ้านยัง
ไปเจอชูอยู่ไหน
บ้านโซเมืองสังทอง
ฮะ
เจอมาร้านอาหารอ่ะ
บ้านซ้อ
ไปเจอชูที่ไหน
เมืองสังทอง ต่อกันนะใช่ไหมนี่
เจอที่เฟซบุ๊กค่ะ
ฮะ
เฟซบุ๊ก
เจอได้ไง
เฟซบุ๊ก
เอา
ไปอีกแล้ว
ตอนแรก
คนละเรื่องแล้วเดี๋ยว
ตอนแรกเจอกันเฟซบุ๊ก
เสียตีสัมภาษณ์รอบหนึ่งเจออยู่ร้านเหล้า
ไปอีกแล้ว
สรุปเจอที่ไหน
ร้านเหล้าก็คือว่าเขาไปกินหมูกระทะ ไปเจอกัน ก็ไม่ได้คิดว่าจะมี
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นอยู่สีขอบ่
ไม่คิด หนูทำงานอยู่พยัคฆ์
พยัคฆ์
พยักเอ้าไปคนละร้านอีกแล้วเดี๋ยวจานชูเดี๋ยวรอจานชูมาก่อน
ทำงาน เคอรี่
ว่าเจอไม่ใช่เจอที่พยัคฆ์เนี่ย
เสียตีสัมภาษณ์อยู่บุรีรัมย์
ใช่บุรีรัมย์
เอาบอกว่าเจออยู่บุรีรัมย์เสียตีเนาะ
ใช่
ไม่ใช่
จานชูบอกไปเที่ยว
คนละคนแล้วเสียตีคนละคนแล้ว
จานชูบอกไปเที่ยวบุรีรัมย์แล้ว
สงสัยมันมีอีกคนหนึ่งแน่นอนเลยนี่
อ้า ว
งานเข้าแล้วครับ
จานชูคอยเอาละเด้อบัดนี้
เยี่ยวนะให้มันถูกที่มั้งวะ
ไม่จานชูผมสัมภาษณ์ก่อนที่เจจะมาจานชูบอกว่า
ไม่ใช่ เจอกันก็คุยกันปกติอะไรแต่ไม่ได้คิดอะไรกัน ก็คุยเหมือนเพื่อนเขาก็บอกว่าเขาเหงา ต่างคนต่างเหงาคุยกัน
ครั้งแรกที่ไหนเอาเจอกันที่ไหนครั้งแรกเนี่ย
ครั้งแรกก็เจอกันที่พยัคฆ์อะไร
พยัคฆภูมิสัยสารคามนะ
แต่ว่าเห็นเขาแกครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไรด้วย
อ๋อ
ก็คิดแบบ
เขาไปวิ่งดินอยู่นู่นเหรอ
เออเขาไปวิ่งอยู่นู่นก็มาเขาก็พาเขาก็ไปรับมาดูที่ทำงานเขานะ ก็มาดูแต่ว่าไม่ได้เราก็ยังไม่ได้เอะอะไร
ครับ
ไม่คิดว่าจะได้อยู่ด้วยกัน
ให้ตายสิพี่
เดี๋ยวมาเคลียร์ก่อนเลย
พี่บอกว่าพี่ไปเจอใครอีก
<laughs> นั่งก่อนเลย
เจออะไร
ก็มีใครอีกอยู่บุรีรัมย์
เดี๋ยวจานชู เดี๋ยวนะครับต้องขอชี้แจงนิดนึง จานชูครับ
บอกว่าพี่ อีกคนหนึ่งอยู่บุรีรัมย์
ผมอ่ะเนียน
ไม่ตอนนี้พี่ไม่เนียนแล้วพี่จะเกมแล้ว
ทำไมเนียนแล้วพังแล้ว
พี่บอกว่าพี่ไปเจอเขาอยู่บุรีรัมย์ เขาบอกว่าเขาเจอพี่อยู่พยัคฆ์สารคามเลยนะ
เจอตอนไหน
อ้าว
หลับตาอยู่
คนละจังหวัดเลยนะ
บุรีรัมย์นี่ใครอ่ะ
อ้าวคนละคนแล้วนี่
คนเนียนไง
เนอะคนไหน
เอาเลย
โอ้ตาย
ตายเลยชูเยอะว่ะ
ผมมีคนเดียวพี่
เจอที่ไหนเอาอาจารย์ชูให้พูดอีกรอบนึง
มีคนนี้
ไม่ไปเจอที่ไหน
เจอที่ร้าน อะไรนะอยู่
บุรีรัมย์ใช่ไหม
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เอาเจ๊เอา
แล้ว เขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกผมอ่ะเป็นคนแบบ
เขาบอกอำเภอได้เลยนะพยัคฆภูมิสัยสารคามนะ
ผมเป็นคนไว้พี่ ใครมาคุยกับผมไม่ได้หรอกลิดล้วนเลย
บอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเป็นสายลิด
ขนาดนั้นทำไมต้องถึง3 เดือนถึงจะได้คบกันได้
ไปเจอกันแล้วก็ขอเฟซกัน
ให้ตายสิโรบิน ไปจริงผมอ่ะสุดจัด
อ้าวชนแก้ว
อะไรชนอีกแล้ว
ชนแก้วชนแก้วชนแก้วดินด่วนครับ
เฮ้ยในโก๊กหมดแล้ว
อ๋อ
หมดแล้วเหรอพี่วุฒิ จะกินอะไร
ตอนนี้ไทม์ไลน์ไม่ตรงกันแล้วเด้อนี่
ไปคนละอย่างกันแล้ว
คนหนึ่งบอกเจออยู่บุรีรัมย์คนหนึ่งบอกเจออยู่สารคาม
อีก
มันเจอกันหลายที่ไงมันก็เลยจำไม่ได้
บอก
มันหลายที่นะตั้มเนาะ มันก็เลยเจอกันไม่
เอาเสียตั้มตัดสินให้หน่อยสิเอาเจอกัน
พูดไม่ถูก
แต่ให้เรา
ที่ไหน
เอาเพลงหน่อยพี่
ที่เพลงเขาไม่ให้เปิด
เคลนซีบอเจ เคลนซีบอเจ เคลนบอซีบอเจ
มันแปลว่าอะไรเนี่ย
อยากกิน
ไม่
ตำกล้วย
อ๋ออยากกินตำกล้วย
เพลงไงนะ
มันจะมีนะ
ซีวอจี
ซีบอกจี
เคลนซีบอเจ เคลนซีบอเจ เคลนโบซีอะไรนั่นเหรออะไรวะ
บอเจดะจูกรอ
เอ้ย
เอาแปลดิทีนี้
เคลนซีบอเจ เคลนซีบอเจ เคลนซีบอเจดะจูกรอง
แปลเป็นไทยให้ฟังหน่อยเอาพี่เราแปลเป็นไทยให้ฟังหน่อย
หิวกินตำกล้วย
ตำกล้วยใส่มดแดงอ๋อ
ทำไมต้องอยากกินกล้วย
เราอีกแล้ว
เราได้เรา
จานชูต้องสั่งแหละพี่เหลาถึงจะทำ
เคลนซีบอเจ
โอ้ตาย
ลง
ตาดูบ้างเลยกลับบ้านเลย
แล้ว ดูตลอดเลยดู ไม่คลาดสายตาเลย
นี่หลานสาวบอกว่าหนูไม่ได้มาด้วยนะใช่ไหม
สาวอยู่ข้างๆบ้าน
ได้มากับ
หลานแท้ๆคนนี้
อ๋อหลานคนนู้นอ๋อ
หลานพี่ชาย
นึกว่าหลานจานชู
ผมร้อนแล้วพี่
ทำไมต้องบอกว่าผมร้อนแล้ว
เรียนอยู่มไหนแล้วเนี่ยหลานสาวนี่ม.3 จะขึ้นม.4 แล้ว ชื่ออะไร น้องอะไร น้องปอมแปม โอ้ยน้องปอมแปม
สวยไหม
สวยแหละครับ
สวยสวยธรรมชาติเลยเนาะ
ใช่
สวย
อ้าว
สวย
สวย
ตอนนี้พี่จะสวยแหละแต่ถ้าพี่พูดมาก
ไล่
นี่
รุ่นไล่กับไอ้น้องนนท์เนี่ยเนาะ ใกล้กันกับน้องนนท์เนี่ยใช่ไหมน้องนนท์เท่าไหร่16
รุ่น
16
นี่อันนี้เท่าไหร่
15
อนนท์เป็นพี่
เท่ากัน
เออ
แต่นนท์ดูมันตัวใหญ่
ห่างกันแค่ปีเดียว
เหมือนพ่อคนนี้เหมือนพ่อ
อ๋อพ่อเขาจะเป็นแบบนี้เลยบอก
พ่อหน้าตาอย่างนี้แหละ
พ่อมันจะหุ่นเหมือน
พ่อมันไม่ใช่พ่อ
เหมือนใคร
แปมนะพ่อมัน
เหมือน
เทซี่บอ
เหมือนพี่ ผอมผอม
เทซี่บอเจ
สูงกว่า
อ๋อผอมๆแต่สูงกว่า
หุ่นผอมๆอ่ะ หุ่นผอมๆนี่แหละแต่ว่าผอมกว่านี้อีก
มีหกล้อไหมพ่อน้องปอมแปม
มี
อ้าวถ้ามีก็จับปั้นเลยสิครับงานนี้
นี่แต่ลุงหรืออะไร
ลุงมีใช่ไหม
น้าบอก น้าใช่ไหม
เรียกอะไร
น้า
เรียกน้าอ๋อ
พี่ต้องสตาร์ทแรงๆนะรถผมมันคลั่ง
ต้องปั้นให้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วเนี่ยเบอร์หนึ่งของอำเภอลำดวน สำหรับผู้หญิง
ก็สตาร์ทติดแล้วเนาะ ไอ้รถเรามาสตาร์ท
เออ เคยขับไหมเคยจับหกเคยจับรถกระบะรถอะไรไหม
เซนซีเบอร์เจ
<laughs> เอาอีกแล้ว
เซนซีเบอร์เจ ไอ้ตายศิลปิน
ปอนไม่ได้ป่ะ
จานชูนี่รู้สึกจะหมดหลายขวดหลายกลมหลายแบรนด์แล้วครับ ข้างล่างนี่ใช่หมดเลยครับ โอ้โห คนเดียวเลย ข้างหลังอีก โอ้นี่
คนเดียวกินคนเดียว
เฮียตั้มบอกไม่ได้กินเลย ผมมานั่งดูเฉยๆ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็พักโฆษณาครับ25 นาทีเต็มครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ